สวัสดีครับ SSlog หรือว่า บันทึกการทำงาน แต่ละวันนะครับในรูปแบบ วิดีโอนะครับของ วันนี้ก็จะเป็นจริงๆวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจ ทำ log หรอกนะครับแต่ว่า วันนี้ตั้งใจว่าจะทำเป็น review นะครับหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งจริงๆก็ได้มาสักพักแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากอ่านหลังจาก อะไรไปเพราะใช้เวลาในการอ่านพอสมควรนะครับก็คือหนังสือ นะครับ การ์ตูนไทยนะครับ ศิลปะและประวัติศาสตร์ของ อาจารย์นิโคลัสเวสเพนนะครับ ทีนี้ก็รายละเอียดต่างๆว่าอาจารย์ท่านทำอะไรหรือว่าที่มาของหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยว ไอตัว วิดีโอจริงๆนะครับจะเป็นรายการ Rewind the Review นั่นแหละนะครับที่ทำมาหลายเทปแล้วนะก็จะ review หนังสือเล่มนี้นะครับ โดยเปิดตั้งแต่หน้าแรกเลยแต่จะไม่ได้แบบมานั่งอ่านเนื้อหาหรืออะไรนะครับก็จะเป็น ให้ดูถึงเส้นทางไทม์ไลน์ของ การ์ตูนไทยนะครับซึ่งเล่มนี้เป็น หนังสือที่รวบรวมเกี่ยวกับการ์ตูนไทยไว้ได้เป็น หลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งนะครับ ของ ของในยุคนี้นะครับที่รวบรวมตั้งแต่เริ่มต้นของการ์ตูนไทยแรกๆเลยนะครับจนผ่านยุคสมัยมามากมายนะครับ จน หลาย หลายเรื่องนะครับหลายยุคสมัยเนี่ยบางที ผมเองก็ แค่เคยได้ยินหรือผ่านตาเคยเห็นรูปภาพเคยเห็น หน้าปกหรือเคยเห็นในร้านหนังสือเก่านะครับ เพราะว่าบางบางเล่มก็จะเกิดไม่ทันนะครับแต่ว่าก็จะมาทันยุคหลังๆที่เริ่มอ่านการ์ตูน จริงๆจังๆนะครับการ์ตูนญี่ปุ่นก่อนแล้วก็จะเริ่มมีการ์ตูนไทย ตามมานะครับจนถึงตอนที่มาเขียนการ์ตูนเองนะหรือว่ามาอยู่ในแบบวงการการ์ตูนไทยก็ได้ผ่านการทำหนังสือการ์ตูนไทยก็เคยนะครับทำอะไรมาแล้วก็จะมีความอินกับ เรื่องพวกนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนเรา มันเป็น เป็นหนังสือที่เรามีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะจริงๆก็มีส่วนร่วมจริงๆเพราะว่าอย่างช่วงท้ายก็จะมีเรื่องราวของ พวกพวกผมเลยแหละเรื่องราวของผมของเพื่อน นะครับของหนังสือการ์ตูนที่ทำกันมาในยุคนี้มันก็จะเหมือนแบบ นอกจากเราได้ความรู้เนี่ยมันยังเหมือนแบบเป็นหนังสือรุ่นเออ คำนี้น่าสนใจนะว่ามันเป็นเป็นหนังสือรุ่นที่ผ่านมาหลายรุ่นของการ์ตูนไทยแล้วก็ ในเล่มนี้มันก็เหมือนเรา เราเราอยู่ในรุ่นหนึ่งของเล่มเนี้ยครับ นะ จริงๆก็หลายท่านก็จบการศึกษามาแล้วนะครับหลายท่านก็กำลัง ศึกษาอยู่ในวงการนี้อะไรเงี้ยก็ ผมว่ามันก็ เป็นเล่มที่ผมคิดว่าอยากให้ ถ้าใครสนใจการ์ตูนไทยหรือว่าประวัติศาสตร์หรือศิลปะก็ได้นะครับ เล่มนี้ผมว่าน่าสนใจน่าเก็บไว้นะครับก็ จริงๆการการสั่งซื้อเนี่ยก็เดี๋ยวผมแนะนำอีกทีว่า อ่าคือเหมือนเขาไม่ได้ขายตามร้านหนังสือทั่วไปหรือว่าจริงๆทุกวันนี้ก็ช่วงยิ่งช่วงนี้เราก็ลำบากกันทุกคนนะผมว่าโดยสถานการณ์โดย อะไรของการระบาดนะครับก็ผมว่าการออกไปหาซื้อหนังสือตามร้านใหญ่ๆก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ กลายเป็นเรื่องลำบากแล้วสมัยนี้นะครับก็เล่มนี้เขาจะขายกันอยู่ที่ทางออนไลน์นะครับลองลอง search ใน Facebook ก็ได้นะครับ search คำว่า Rivers Book นะครับ Rivers Book นะ Rivers ที่แปลว่าแม่น้ำเนี่ยแหละนะครับ ก็จะเป็นสำนักพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือเล่มนี้ของอาจารย์นิโคลัสเนี่ยวางขายออนไลน์อยู่นะก็ผมว่าไปสนับสนุนกันได้นะมีสองเวอร์ชันนะครับมีเวอร์ชัน จริงๆเวอร์ชัน original เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าอาจารย์นิโคลัสก็ทำงานเล่มนี้ซึ่งเป็นงานวิจัยของอาจารย์นิโคลัสนะครับเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็มีการแปลออกมาแล้วก็เรียบเรียง นะครับในการทำภาพประกอบโดยนักออกแบบนะครับที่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 ทำแบบลายเส้นเนี่ยช่วงขั้นช่วงอะไรขึ้นมานะครับจนได้หนังสือเล่มนี้ก็ สนับสนุนกันได้นะครับราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ผมคิดว่าอันนี้มันคือ art book ดีๆเรานี่เองเล่มหนึ่งนะครับเพราะนั้นเทียบเป็นราคา art book แล้วผมคิดว่า ไม่ใช่ราคาที่ ที่สูงเกินไปเลยนะครับแล้วก็ผมว่าด้วยคุณภาพการพิมพ์เนี่ยสามารถเก็บไว้ที่เป็นสมบัติของเราได้นะครับอยู่ในชั้นหนังสือหรือว่าส่งต่อให้ลูกหลานได้อ่านหรือว่าใครที่สนใจการ์ตูนไทยหรือเริ่มเขียนนะผมก็แนะนำนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเราจะได้เห็นรากของเรานะครับซึ่งมันก็ขาดช่วงกันไปนานนะครับเทปนี้อีกตัวจริงเนี่ยพบได้พรุ่งนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ